สวัสดีแฟนๆทีเด็ดฮอตสกอร์ทีเด็ดแม่นยำ 99% หากไม่อยากพลาดการวิเคราะห์วิจารณ์ทักแชทกันมาได้เลยครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล 2020 ปิดฉากลงไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมตำแหน่งแชมป์สมัยที่ 6 ของบาเยิร์นมิวนิกส่วนฤดูกาลใหม่เตะต่อเนื่องและค่ำคืนนี้เป็นเกมรอบคัดเลือกรอบที่ 2 คู่ที่น่าสนใจกลาสโกว์เซลติกแชมป์ลีกสกอตแลนด์จะเปิดบ้านต้อนรับเฟเรนซ์วารอสแชมป์ลีกฮังการีเซลติกที่มีกุนซือนิวแลนนอนคุมทัพรอบที่แล้วถล่ม KR เรกยาวิกจากไอซ์แลนด์ขาดลอย 6-0 โดยมีออชชอนเอดูอาร์หัวหอกฝรั่งเศสเป็นทีเด็ดในแนวรุก ส่วนเฟเรนซ์วารอสรอบที่แล้วเอาชนะเจอร์กาเดนจากสวีเดน 2-0 โดยออกมักนูเอ็นเหมาคนเดียว 2 ประตู คู่นี้เซลติกชื่อชั้นศักยภาพเหนือกว่าครับแถมเกมนี้ยังได้เล่นในบ้านด้วยผมมั่นใจครับว่าเกมคืนนี้เซลติกจะบดเอาชนะเฟเรนซ์วารอสไปได้อย่างไม่ยากผมมั่นใจ 99% ส่วนอีก 1% นั้นอยู่ที่คุณ เพราะถ้าผมมั่นใจ 100% ป่านนี้ผมรวยไปนานแล้ว
Okay. Yeah.